ซวยเหลือหลายเกิดใหม่กลายเป็นดาบเล่มที่หนึ่งตอนที่แปด นั่นสิฟรันถ้าเอาให้ลุงไปทำชุดเกราะให้ก็น่าจะระบายของออกไปได้แบบไม่สะดุดตานะอาจารย์กล่าวออกมาแบบนั้นลุงการก็บอกว่าโหถ้าพูดขนาดนั้นแสดงว่าของไม่ธรรมดาสินะอาจารย์ก็ตอบกลับลุงการไปว่าก็ไม่ใช่พวกปลาซิวปลาสร้อยหรอกครับเป็นสัตว์ปีศาจระดับดีกับระดับ ซี นะครับอาจารย์กล่าวเช่นนั้นพวกอันตรายระดับ ซี ที่เก่งถึงขนาดทำให้อาณาจักรเคลื่อนไหวได้ก็มีถ้าปรากฏตัวใกล้ๆเมืองละก็กองกำลังต้องออกปฏิบัติการเลยทีเดียวถ้าเป็นนักผจญภัยต้องอยู่ระดับ บี ถึงจะต่อกรกับความยากนี้ได้มีห้องว่างๆไหมครับอาจารย์กล่าวถามลุงกันก็บอกว่ามีห้องตรงนั้นว่างอยู่นะจะไปเอามาไว้ที่นี่เหรอฟลันก็ตอบกลับเขาไปว่าอยู่กับตัวแล้วค่ะลุงกันก็ถามว่ามีถุงใส่ไอเทมด้วยงั้นเหรอแต่ว่าอยู่ไหนล่ะลุงกันพยายามมองไปที่ฟลันแต่ก็ไม่เห็นถุงไอเทมที่ว่ามีแค่ชุดกับดาบและรองเท้าเท่านั้นเองอาจารย์จึงบอกออกไปว่าความสามารถของฉันเองแหละลุงลุงกันจึงบอกว่าโอ้โหน่าสนใจแฮะความสามารถเป็นกล่องเก็บของในดาบงั้นเหรอไม่นึกไม่ฝันเลยแฮะพวกอาจารย์ปล่อยให้ลุงวนพึมพำไปแล้วเดินเข้าห้องที่ว่างๆเดิมทีน่าจะเป็นห้องเก็บของละมั้งพื้นห้องเป็นดินเปล่าๆมีหลังคาสูงและกว้างแบบไม่เกรงใจใครงั้นจะเอาออกมาแล้วนะอาจารย์กล่าวเช่นนั้นขนเขี้ยวเล็บของ Tyrant Saber Tiger เขี้ยวพิษกับเกล็ดของ Dwarf Play Snake เกราะกับหนังของ Brass Turtle แค่วัตถุดิบก็ทำให้ห้องเต็มได้แล้ววัตถุดิบจากกระโทนี่ Slime Lord อาจารย์เอาออกมาไม่ได้เลยบอกปากเปล่าเอาไว้ก่อนเพราะถ้าเอาออกมาที่นี่ในห้องคงเต็มไปด้วยเมือกแน่ๆไว้เตรียมถังหรืออะไรมาใส่ก่อนดีกว่านี่มันพวกเจ้าจัดการเองงั้นเหรอนี่มันวัตถุดิบขั้นสูงระดับ C กับ D เลยนะลุงการกล่าวเช่นนั้นอาจารย์ก็บอกว่าก็นิดนึงลุงการจึงถามต่อว่าเจ้าทำคนเดียวงั้นเหรอลุงการหันไปถามฟลันเช่นนั้นอาจารย์จึงบอกว่าที่ถูกคือฉันคนเดียวต่างหากล่ะใช้พลังจิตพุ่งเฟี้ยวฟ้าวไปเสียบฉึกเลยนะได้ยินเช่นนั้นลุงการก็หัวเราะออกมาแล้วบอกว่าเจ๋งเว้ยเฮ้ยความสามารถจะหลากหลายอะไรขนาดนี้อาจารย์จึงตอบไปว่าก็ในเมื่อความสามารถพื้นฐานต่ำเลยต้องทดแทนด้วยการประยุกต์ใช้ให้อเนกประสงค์นะครับจากนั้นลุงการก็บอกว่าได้เลยมีเท่านี้ก็ทำชุดเกราะดีๆได้แล้วนี่สามารถทำอุปกรณ์ระดับที่นักผจญภัยเลเวลต่ำไม่อาจจะครอบครองได้เลยนะลุงกันกล่าวสมกับเป็นวัตถุดิบจากสัตว์ปีศาจระดับเก่งๆเบ้งๆเลยแฮะแต่ว่าแผ่นหนังขนาดนี้ข้าทำคนเดียวไม่ไหวหรอกให้เจ้านั่นกับเจ้านั่นช่วยดีกว่าแล้วก็หมอนั่นด้วยลุงกันพึมพำเช่นนั้นเออลุงครับอาจารย์จึงกล่าวทักลุงกันก็บอกว่าโอ้โทษทีร้อยวันพันปีจะมีงานสนุกสนุกเข้ามาเลยกระดีกระดาไปหน่อยให้ตายสิพวกเจ้านี่ต้องทำให้ข้าประหลาดใจอีกกี่ครั้งถึงจะพอใจละเนี่ย ลุงกันพูดแซวพร้อมกับรอยยิ้มที่บานจนเต็มหน้าเช่นนั้นแสดงว่าจะทำให้งั้นเหรอคะฟันกล่าวถามลุงกันก็บอกว่าของมันแน่อยู่แล้วอาจารย์จึงถามว่าแต่ว่างานที่สั่งทำพิเศษตามอาชีพของลุงเนี่ยคงราคาเอาเรื่องสินะลุงกันจึงตอบว่าก็ใช่นั่นแหละถึงจะเอาวัตถุดิบมาให้แต่ราคาปกติก็ไม่ต่ำกว่าสามล้านโกหรอกจริงอะไม่มีปัญญาจ่ายหรอกครับอาจารย์บอกเช่นนั้นลุงกันก็บอกว่าวัตถุดิบพวกนี้ฝากไว้ที่ข้าทั้งหมดเลยได้ไหมอาจารย์ก็ตอบว่าอ๋อได้ครับงั้นก็คุยกันง่ายน้อยวัตถุดิบมันเยอะเกินไปที่จะทำชุดให้แม่หนูนี่คนเดียวส่วนที่เหลือเดี๋ยวข้ารับซื้อเอาไว้เองส่วนค่าใช้จ่ายก็หักลบกลบหนี้เอาตกลงไหมลุงกันบอกออกมาเช่นนั้นอาจารย์จึงบอกว่าแบบนั้นขอบคุณมากเลยครับงั้นก็เจรจาธุรกิจลุล่วงตามนี้ลุงกันกล่าวเช่นนั้นจากนั้นฟรันก็ถามขึ้นว่าทำเสร็จเมื่อไหร่ล่ะคะลุงกันก็บอกว่าสองเดือนนี่แหละเฮ้ใช้เวลากว่าที่คิดแฮะอาจารย์กล่าวขึ้นเช่นนั้นลุงกันจึงบอกว่าก็นะนี่ถือว่าเร็วมากแล้วนะเอาหน้าวัตถุดิบเยอะขนาดนี้ข้าเองก็ไม่อยากทำงานครึ่งครึ่งกลางๆด้วยวัตถุดิบที่ไม่พอก็ต้องสั่งมาเพิ่มใช้เวลาประมาณนี้แหละพอลุงกันบอกเช่นนั้นอาจารย์ก็หันไปถามฟันว่าช่วยไม่ได้แฮะฟรันโอเคใช่ไหมฟันจึงตอบว่าค่ะรอลุ้นเลยหลังจากนั้นลุงกันก็นำถังเหล็กมาให้ใส่เมือกสลามหลอดที่หั่นเป็นชิ้นๆดูเหมือนจะนำไปใช้ได้หลากหลายด้วยแฮะแล้วก็ไม่เห็นศิลาเวทเลยแฮะไม่มีงั้นเหรอลุงกันกล่าวถามฟรันก็ตอบว่าไม่ค่ะงั้นเหรอเสียดายแฮะลุงกันกล่าวเช่นนั้นอาจารย์จึงถามว่าศิลาเวทใช้ทำชุดได้เหรอครับลุงกันก็บอกว่าผสมเข้าไประหว่างทำนั่นแหละยกตัวอย่างเขี้ยวของดอฟเพสเน็กถ้าใช้ทำชุดเกราะก็จะมี skill ทนพิษปานกลางติดมาด้วยถ้าใช้ทำอาวุธก็จะมี skill พิษสังหารแต่ถ้าผสมกับศิลาเวทของดอฟเพสเน็กก็จะได้ skill ทนพิษระดับสูงพิษราชันแน่นอนศิลาเวทอื่นๆก็มีผลเพิ่มเล็กน้อยเหมือนกันแต่ศิลาเวทจากวัตถุดิบล่างต้นเดิมจะเข้ากันได้ดีที่สุดนะลุงการกล่าวเช่นนั้นไม่นึกเลยว่าศิลาเวทจะมีวิธีใช้แบบนี้ด้วยแฮะน่าเสียดายที่อาจารย์กินไปหมดแล้วต่อไปถ้าได้ศิลาเวททั้งหมดที่มี skill มาลองเหลือไว้สักนิดดีกว่าเก็บไว้ก่อนจะกินเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วอาจารย์จึงบอกว่าต่อไปจะระวังครับโอ้งั้นก็ดีงั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ bye bye ค่ะขอโทษที่ทำให้วุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับอาจารย์กับฟรันกล่าวลาลุงกันเช่นนั้นลุงกันก็บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่ารอลุ้นตอนของเสร็จได้เลยส่วนฝักดาบของเจ้าอีกสามวันก็มาเอานะลุงกันกล่าวเช่นนั้นจัดการวัตถุดิบได้เรียบร้อยแล้วชุดดีๆก็สั่งทำไปแล้วแม้ต้องขอบคุณการพบพานที่ดีแฮะฟรันก็ดูดีนะมองยังไงก็เป็นนักผจญภัยแรกแย้มขอบคุณค่ะแล้วก็ชุดชั้นในจำเป็นไหมไม่ต้องค่ะและเหรอ อาจารย์กล่าวถามฟรันเช่นนั้น เจ้าตัวบอกเองว่าไม่ต้อง คงไม่เป็นไรมั้ง เดี๋ยวไม่ได้สิ จริงอยู่ว่าชุดชั้นในเอ่ยกางเกงในเอ่ยสำหรับอาจารย์มันคืออุปสรรคสุดยิ่งใหญ่ แต่ถ้าหนีตอนนี้ต้องหนีไปตลอดเลยนะ และฟรันก็จะสูญเสียความเป็นสาวน้อยไปอย่างแน่นอน ตรงนี้อาจารย์จะต้องลุก อาจารย์จึงบอกออกไปว่า ไม่ได้นะฟรันปไปซื้อกางเกงในกัน หลังออกจากร้านของลุงกันได้สิบนาที ที่นี่แหละฟรัน ชุดผิวพลิ้วเต็มเลย อย่างที่ฟรันพูดขึ้น ตรงหน้าต่างจัดโชว์ของร้านมีชุดพลิ้วๆสำหรับผู้หญิงเรียงรายเต็มไปหมด อาจารย์ก็บอกว่าก็ที่นี่มันร้านเสื้อผ้าผู้หญิงโดยเฉพาะนี่นะ เจอแบบนี้มันตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเลยนะ เออถึงอาจารย์จะไม่มีหัวใจก็เถอะ แต่ถ้าเป็นลูกผู้ชาย ใครๆก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันแหละ หนำซ้ำถ้ารวมช่วงชีวิตในชาติก่อนด้วย ถือว่าอาจารย์เข้าร้านแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ สวัสดีค่ะ หลังจากเข้าไปในร้าน ฟรันก็กล่าวทักทายเช่นนั้น แล้วคนที่ออกมาต้อนรับจากด้านในของร้านก็คือเจ๊ท่าทางนักเลงคนหนึ่ง ตัดผมสั้นย้อมสีน้ำเงินเข้ม แบบว่าเหมือนพวกไซเบอร์พังหลุดมาอยู่ในโลกแฟนตาซียังไงอย่างนั้นงะนักผจญภัยงั้นเหรอ แล้วหาอะไรไม่ทราบ ชุดรัดรูปสวมทับชั้นใน ตั้งแต่ชุดธรรมดา ยันชุดกีฬา ที่นี่มีครบเลยละ พนักงานกล่าวเช่นนั้น อาจารย์จึงบอกกับฟรันไปว่า พูดตามที่ฉันบอกก็แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้บอกพนักงานแบบคร่าวๆให้ช่วยจัดการก็แล้วกัน ชุดชั้นในสำหรับ ห้า วัน เอาที่ซักง่ายๆก็พอ และก็อยากได้เสื้อผ้ากับชุดรัดรูปที่สวมใต้เกราะด้วย ฟรันกล่าวออกไปเช่นนั้น พนักงานขายก็บอกว่า อืมชุดรัดรูปเนี่ยใช้สำหรับ ห้า วันเหมือนกันหรือเปล่า ฟรันก็ตอบว่า อืม พนักงานจึงกล่าวต่อว่าชุดชั้นในขนาดเล็กสุดอยู่ตรงนั้น ชอบแบบไหนล่ะ ฟรันก็ตอบไปว่าธรรมดาธรรมดาก็พอ พนักงานจึงบอกว่าสาวน้อยน่ารักอย่างเจ้านะใส่แบบนั้นไม่ได้นะ ดูเหมือนเจ๊คนนี้จะเป็นนักผจญภัยเก่าแฮะ สงสัยช่วงผจญภัยคงไม่พอใจที่ชุดชั้นในแบบน่ารัก แล้วใส่ทนมีน้อย ก็เลยเปิดร้านตัดเองซะเลย ปัจจุบันถ้ารวมเจ้าของร้านนี้เข้าไปด้วย ดูเหมือนจะมีสินค้าสำหรับนักผจญภัยหญิงโดยเฉพาะขายอยู่มากมาย เจ๊คนขายบอกว่าสาวน้อยผิวขาว ผมดำตาดำหูดำแบบเจ้านะ ใส่แบบนี้จะเข้าท่ากว่าเธอกล่าวเช่นนั้น อะไรกันเนี่ย กางเกงขาสั้นสีดำ แถมมีช่องสอดหางสุดเย้ายวนด้วย ไม่ได้ มันผิดทำนองครองธรรมเกินไป แต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันแฮะ เจ๊เจ้าของร้านบอกว่าชุดนี้เจาะช่องตรงหางเอาไว้อย่างดีสำหรับมนุษย์ครึ่งสัตว์เลย สนใจมะเฮ้ยจะผู้ใหญ่เกินไปสำหรับฟรันไหมเนี่ย ทั้งความเป็นผู้ใหญ่ ทั้งเสน่ห์เย้ายวน ยังเร็วไปสำหรับฟรันนะเอาแบบน่ารักน่ารักดีกว่า และเจ๊ก็พาแนะนำชุดอื่นต่อ ราวกับอ่านใจของอาจารย์ออก ถ้าแบบอื่นล่ะก็อย่างนี้ก็มีนะ เจ๊กล่าว นั่นมันกางเกงในลายทาง ยากจะละสายตา แถมยังมีเชือกสีขาวกับฟ้าด้วย แล้วก็แบบนี้อีก เจ๊กล่าวเช่นนั้น เฮ้ย ไม่เลวนะเจ๊ มองเผินๆเหมือนกางเกงในสีครีมพื้นๆ แต่มีจีบเล็กๆตรงขอบกับริบบิ้นอยู่ด้วย กางเกงในสุดเย้ายวนตัวแล้วตัวเล่าที่เอาออกมาแนะนำ นอกจากจะยืดหยุ่นดีแล้ว ยังทนทานไม่อบอ้าวด้วย อาเจ๊บอกว่าทางร้านมีบริการเจาะช่องตรงหางให้ด้วยนะ งั้นเอาตัวนั้นกับตัวนั้น ฟรันกล่าว โอเคจ้า จะเอาอะไรอีกไหมจ๊ะ อาเจ๊กล่าวถามเช่นนั้น ยังมีอะไรจำเป็นอีกเหรอเนี่ย อะไรที่ดูเป็นผู้หญิง โฟมล้างหน้าเหรอ อ้อจริงสิ อุปกรณ์ล้างหน้าไง ฟรันจึงกล่าวออกไปว่า อุปกรณ์ล้างหน้า ถ้ามีก็เอาด้วย อาเจ๊ก็บอกว่ามีสิ ร้านข้ามีของพวกนั้นเตรียมไว้ครบเลย ฟรันจึงกล่าวว่า งั้นเอาด้วย อาเจ๊ก็บอกว่าจ๋าจ้ารู้สึกจะไม่มียกทรงแฮะ ไม่รู้ว่าเพราะเป็นบ้านนอก หรือว่าไม่มีอยู่ในอารยธรรมตั้งแต่แรก ของฟรันจะว่าเล็กก็ไม่ใช่ ไม่มีหรือ ก็เปล่า เอาเป็นว่าแนวแบนราบ คงยังไม่ต้องใช้ไปสักระยะนั่นแหละ งั้นชุดชั้นในกับชุดรัดรูปสำหรับห้าวัน แล้วก็เสื้อเชิ้ตกับกางเกงขาสั้นเนื้อผ้าไทยเทอากาศได้ดี เอาแบบยาวไหม เอาด้วยสองตัว รับแซบ และมีสบู่สำหรับล้างหน้าผ้าขนหนูด้วย นี่คือสบู่สำหรับล้างหน้าที่ทำจากการเล่นแร่แปรธาตุเขาว่าใช้แล้วจะทำให้ผิวลื่น ไม่มีกลิ่นด้วยสำหรับนักผจญภัยหญิงล่ะนะ อาเจ๊บอกเช่นนั้น มีสบู่ด้วยงั้นเหรอ เหมือนกับที่โลกหรือเปล่าวะ เข้าท่าดีแฮะ ถ้าส่งกลิ่นดอกไม้ในพื้นที่ล่า มีหวังสัตว์ปีศาจแห่กันมาในพริบตาแน่ ไม่มีกลิ่นนี่แหละดีแล้ว พวกอาจารย์ซื้อเสื้อผ้าและของใช้ประจำวัน ตามที่ได้รับคำแนะนำมา เจ๊แกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ว่าเพราะเพิ่งเคยเจอลูกค้า ซื้อทีละมากๆ ขนาดนี้หรือเปล่า แถมตอนออกจากร้านยังเดินไปส่งถึงทางเข้าด้วย ขอบคุณที่มาอุดหนุนค่ะ เธอกล่าวลาเช่นนั้น คงต้องสอนวิธีซักผ้าให้ฟรันด้วย ถ้าซักไม่เป็นเดี๋ยวจะไม่เหลือชุดให้ใส่กันพอดี ให้อาจารย์ซักงั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลายๆอย่างดูจะไม่เข้าท่านะ เรื่องนี้ให้เจ้าตัวทำเองก็แล้วกัน พอฟรันโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ถ้าใครๆ มองด้วยสายตาที่เหมือนเห็นของสกปรกแล้วก็ แค่คิดอาจารย์ก็อยากจะตายแล้วละ แล้วครึ่งชั่วโมงต่อมา พวกอาจารย์ก็ยืนอยู่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง ตอนไปขอให้เจ๊ร้านเสื้อผ้าแนะนำที่พัก เจ๊ก็แนะนำที่นี่ให้ เห็นว่านักผจญภัยหญิงใช้กันเยอะ ภายนอกก็ดูน่ารักไม่เลวเลย ลองเข้าไปข้างในดีกว่าภายในมีการทำความสะอาดอย่างดี มีกระถางต้นไม้ประดับพอเป็นพิธี อาจารย์ใช้พลังจิตเคลื่อนที่ลองถูตามมุมห้องดู อืม อืม โรงแรมดีนะเนี่ย อาจารย์ เหมือนพี่สะใภ้ขี้บ่นเลย ฟรันกล่าวเช่นนั้น แงะ ใจร้าย นี่ทำเพื่อเธอเลยนะฟรันจัง ในตอนที่อาจารย์บอกกับฟรันเช่นนั้น พนักงานตรงเคาน์เตอร์ก็ออกมาทักทาย เธอเป็นสาวสวยอายุไม่มาก น่าจะเกินยี่สิบนิดๆละมั้ง สวัสดีค่ะ มีห้องว่างไหม ท่านเดียวเหรอคะ อืม คนเดียว ไม่มีผู้ปกครองมาด้วยเหรอคะ สาวพนักงานกล่าวถามเช่นนั้น เด็กคนเดียวพักไม่ได้จริงๆล่ะเนี่ย อาจารย์จึงบอกว่า ฟรัน ลองเอากิวการให้เขาดูก่อน นี่ค่ะ เอ๊ะ ของจริงงั้นเหรอคะเนี่ย สาวพนักงานกล่าวเช่นนั้นหลังจากดูกิวการ์ด ฟรันก็ตอบว่า อืม เพียงครู่เดียวพนักงานสาวที่ดูกิวการ์ดก็รู้แล้วว่าเป็นของจริง ก่อนจะบอกว่าแหมถ้ารู้หัวนอนปลายเท้าชัดเจนก็แล้วไป ถ้าพักอย่างเดียวไม่มีอาหารก็สามร้อยโก มีอาหารสองมื้อสี่ร้อยโกค่ะ และทางเรามีแต่ห้องเดียวนะคะ แล้วแบบไหนดีคะ อาจารย์จึงบอกกับฟรันไปว่า วันนี้พักแบบมีอาหารด้วยก็แล้วกัน จากนั้นฟรันก็กล่าวว่า พักหนึ่งคืนรวมอาหาร ได้ค่ะ อันนี้กุญแจห้องนะคะ กรุณาเก็บสิ่งของมีค่าให้มิดชิดนะคะ สาวพนักงานกล่าวเช่นนั้น ฟรันจึงบอกว่า อืม หลังจากนั้นอาจารย์ก็อธิบายเกี่ยวกับของใช้ยุ้มยิ้มประจำวัน ไล่ตามราคา ทั้งตะเกียง ทั้งน้ำอุ่น ยังไงก็ใช้เวทมนต์กับเครื่องมือพอก้อมแก้มได้ ที่น่าตกใจคือมีแปรงสีฟันด้วย นี่ก็ใช้เวทมนต์ชำระล้างด้วยได้แบบไม่ลำบากพนักงานสาวบอก ถ้าจะรับประทานอาหารให้นำคูปองมาที่โรงอาหารนะคะ ทางเรามีโรงอาหารคอยบริการอยู่ สามารถใช้บริการได้ทุกเมื่อเลยค่ะ และพนักงานสาวก็ส่งคูปองให้กับพวกอาจารย์ ช่วงเวลาที่โรงอาหารเปิดอยู่จะมากินตอนไหนก็ได้ ระบบเข้าท่าดีแฮะ แต่ว่าเนื้อสัตว์ปีศาจยังเหลืออีกเยอะ กินพวกนั้นคงพอช่วยแบ่งเบาค่าอาหารได้ คราวหน้าก็จ่ายค่าห้องอย่างเดียว ส่วนอาหารก็ให้อาจารย์เป็นคนจัดการ ถ้าทำอาหารแล้วใส่ไว้ในช่องเก็บต่างมิติ ก็เอาออกมาให้กินแบบร้อนๆได้ทุกเมื่อเลย ปัญหาคือจะทำอาหารที่ไหนดีเนี่ยสิ จะให้ย่างเนื้อง่ายๆกับซุปก็กลัวจะเบื่อ ถ้าจะทำอาหารหลายๆแบบต้องเตรียมเครื่องครัวให้พร้อมไว้ด้วย พวกอาจารย์ขึ้นบันไดตรงไปยังห้องชั้นสอง ตามที่พนักงานแจ้งไว้ กุญแจห้องหมายเลขสองศูนย์สี่ โอ้ มุมห้องพอดีเลยแฮะ ในห้องที่สะอาดสะอ้าน มีโต๊ะกับเตียงอยู่หนึ่งชุด มีโต๊ะลิ้นชักข้างเตียงด้วย ตู้เสื้อผ้าก็มีให้ อยู่ได้แบบสบายๆเลยละ แถมมีที่แขวนอาวุธตรงผนังให้อีก โรงแรมนี้ดูถูกไม่ได้จริงๆ อาจารย์คะ ใช่ห้องนี้ไหม ห้องนี้แหละฟรัน ทำไมงั้นเหรอ ห้องดีขนาดนี้เลยเหรอ ฟรันกล่าวถามเช่นนั้นอ๋อ เข้าใจละ สำหรับฟรันที่ใช้ชีวิตทาสมาสี่ปี ห้องนี้คงหรูหราเกินกว่าจะเชื่อสายตาตัวเองสินะ หนูน้อยผู้น่าสงสาร อาจารย์จะทำให้ฟรันมีความสุขให้ได้ อันดับแรกก็พูดให้หล่อนสบายใจก่อนละ ก็ไม่ได้หรูหราขนาดนั้นหรอก ธรรมดานะ จริงเหรอคะ จริงสิ จริงสิ จากนี้ไปจะพักห้องระดับนี้ได้ตามใจชอบเลยละ ได้ยินอาจารย์กล่าวเช่นนั้น ฟรันก็กำมือทั้งสองข้างชูขึ้นฟ้าอย่างล่าเริง และคำรามออกมา คิดถูกจริงๆที่ตามอาจารย์มา งั้นเหรอ งั้นเหรอ ข้าพบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ขนาดนั้นเลยเหรอ ข้าจะรุ่งเรือง ฟรันกล่าวเช่นนั้น อืม ท่าทางจะดีใจมากจนของขึ้นแฮะ ถึงจะมองจากสีหน้าค่อนข้างยาก แต่ถ้าถูกใจก็ดีแล้วละ หลังจากปล่อยตัวสบายๆอยู่ในโรงแรมครู่หนึ่ง ก็นึกขึ้นมาได้ว่ายังซื้อของกันไม่เสร็จ อาจารย์จึงบอกว่า เออนี่ ออกไปซื้อของกันก่อนตะวันตกดิน จะดีกว่าไหม ซื้ออะไรล่ะคะ เครื่องปรุงเอ่ย เครื่องครัวเอ่ย ตอนไปนอนกลางแจ้ง อย่างน้อยๆก็อยากกินอะไรอร่อยๆใช่ไหมล่ะ ค่ะ เพราะงั้นเครื่องปรุงถึงจำเป็นยังไงล่ะ งั้นก็จำเป็นค่ะ สำคัญกว่าอย่างอื่นเลย งั้นเราไปร้านขายของชำกัน ถ้าถามพนักงานคงรู้แหละว่าอยู่ตรงไหน ค่ะ แล้วก็ล็อกกุญแจห้องด้วยนะ ถึงจะไม่ได้วางอะไรไว้ในห้องก็เถอะ ค่ะ ฟรันตอบกลับเช่นนั้น เมื่อไปลองถามพนักงานสาว เธอก็แนะนำร้านมาให้ เห็นว่าเดินออกไปตามถนนก็เจอเลย ที่นี่สินะ อาจารย์กล่าวขึ้นเช่นนั้น ป้ายเขียนว่าร้านขายของชำซาเบลไทเกอร์ ซาเบลไทเกอร์งั้นเหรอ ชื่อดูไม่เป็นร้านขายของชำเลยแฮะ แต่ก็มีแค่ที่นี่นะคะ ฟรันพูดถูก แถวนี้มีร้านขายของชำแค่ที่นี่เท่านั้นแหละ ช่วยไม่ได้ ก็ทำใจแล้ว อาจารย์เลยลองเข้าไปดู ยินดีต้อนรับครับ พอเข้าไปข้างใน ก็ดูเป็นร้านขายของชำธรรมดา ถ้าเจ้าของไม่ใช่ลุงก้ามโตนะนะ ถ้าเป็นตัวหนังสือก็แค่คำว่ายินดีต้อนรับ แต่พอเป็นเสียงแล้วมันเด่นแบบไม่เกรงใจชาวบ้านเลยแฮะ พี่แกก็แมนซะแบบว่าไม่ใส่เครื่องหมายคำพูดทุกตัวอักษรจะแสดงความรู้สึกออกมาไม่ได้ ร้านขายของชำใช่ไหม แม่นแล้วครับ คนก็เข้าใจผิดกันเยอะแหละ แต่ก็เป็นร้านขายของชำจริงแท้แน่นอน ตาลุงก้ามโตบอกเช่นนั้น ก็แง่ละ ใครๆก็เข้าใจผิดกันทั้งนั้น ตั้งชื่อซาเบลไทเกอร์เนี่ยนะ พนักงานก็เหมาะจะไปนั่งใน dungeon มากกว่าเสียอีก กล้ามแน่นซะขนาดนั้น แถมดูการเคลื่อนไหวแล้ว รู้เลยว่าไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน ลองวิเคราะห์ดูดีกว่า ชื่อลูฟัส อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เผ่ามนุษย์ อาชีพพ่อค้า เลเวล สามสิบ พลังชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบแปด พลังเวท เจ็ดสิบสาม พละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ความเร็ว เจ็ดสิบเจ็ด skill ขนย้าย เลเวล สาม ชำแหละ เลเวล สี่ คัดสรร เลเวล สอง ทักษะการคำนวณ เลเวล หนึ่ง ค้าขาย เลเวล สอง วิชาต่อสู้ด้วยค้อน เลเวล สี่ ทักษะต่อสู้ด้วยค้อน เลเวล หก สะกดรอย เลเวล สอง ทนน้ำแข็งหิมะ เลเวล สอง ทำอาหาร เลเวล หนึ่ง ควบคุมพลังใจ สังหารยักษ์ ฉายาผู้ฆ่ายักษ์ อุปกรณ์ผ้ากันเปื้อนพ่อค้า และต่างหูคำนวณ ดูยังไงก็ไม่ใช่ status พ่อค้า นักผจญภัยระดับกลางเลยละ แถมมี skill สำหรับต่อสู้ของทัพหน้าด้วย แต่ skill ค้าขายกับทักษะการคำนวณนี่เห็นแล้วเพลีย ดูขัดกันไปซะหมด นักผจญภัยงั้นเหรอ เคยเป็นน่ะ สมัยก่อนข้าฝันว่าอยากเปิดร้าน ในที่สุดก็เก็บเงินได้เมื่อสามปีก่อน และเลิกเป็นนักผจญภัย จากนั้นก็มาเปิดร้านเป็นของตัวเองนี่แหละ แล้วทำไมใช้ชื่อนี้ล่ะ ไม่น่ารักเลย ฟันกล่าวเช่นนั้น ฟรันจ๋าถามอ้อมๆกว่านี้หน่อยก็ได้นะ <laughs> ใครๆก็ถามแบบนั้นกันทั้งนั้น ที่จริงตอนเริ่มเปิดร้านข้าคิดอยู่ว่าถ้ามีอะไรสะดุดตาก็คงดี เลยเอาไอ้นั่นมาประดับซะ เจ้าของร้านกล่าว เขาชี้ไปยังหัวสตาฟของซาเบลไทเกอร์ที่แขวนอยู่ด้านในสุดของร้าน แม้ตอนนี้ก็ยังแสดงสีหน้าเกลี้ยวกล่อมเหมือนกำลังคำรามอยู่ตลอดเวลา เท่จัง ฟรันกล่าวออกมาเช่นนั้นตาลุงลูฟัสก็บอกว่าใช่ไหมล่ะ แต่พวกผู้หญิงดูจะไม่ค่อยชอบกันแฮะ เท่จะตายไป เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย ร้านเนี้ยนะถ้าพนักงานสาวในโรงแรมไม่แนะนำมา ป่านนี้คงเพ่นหนีออกจากร้านไปอย่างไวแล้วละระหว่างที่ฟรันคุยกับเจ้าของร้าน อาจารย์ก็กวาดตามองไปรอบๆร้าน สินค้าก็พร้อมดีอยู่หรอก นอกจากเครื่องปรุงแล้วยังมีของจิปาถะสำหรับชีวิตประจำวันครบถ้วน โอ้เพ้อขัดจังหวะเวลาซื้อของซะได้ เชิญตามสบายเลยนะ ลูฟรัสกล่าวเช่นนั้น ฟรันก็บอกว่า อืม นอกจากเกลือพวกสมุนไพรแล้ว อยากได้ของแพงอย่างน้ำตาลกับพวกเครื่องเทศด้วย แล้วก็มีเครื่องครัวอย่างจานกับช้อนอีก แต่จะว่าไปประมาทไปหน่อยไหมวะ โลกนี้น่าจะมีความปลอดภัยแย่ ไม่เหมือนกับญี่ปุ่นนะ คงมีเรื่องปล้นจี้อยู่บ้างแหละ แต่ร้านนี้กลับใช้ระบบสินค้ามาวางหลาในร้าน ให้ลูกค้าเลือกหยิบได้เหมือนกับญี่ปุ่นเลย แอบหยิบฉวยตามใจได้เลยนะนั่น เดี๋ยวไม่มั้ง เจ้าของร้านเป็นถึงอดีตนักผจญภัย ไม่มีทางปล่อยหัวขโมยมือสมัครเล่นไปหรอก คงมั่นใจในมาตรการป้องกันและ ถึงได้วางหลาไว้ขนาดนี้ สุดท้ายพวกอาจารย์ก็ซื้อของหมดไปประมาณ สามพัน โก แล้วพวกเขาเองก็เดินออกจากร้าน เจ้าของร้านมีการบอกด้วยว่าให้มาอีก แถมส่งสายตาอันเล่าร้อนมาให้ด้วย สงสัยคิดว่าพวกอาจารย์เป็นลูกค้ารายใหญ่เลยละมั้ง เงินเหลืออยู่ประมาณ สี่หมื่นแฮะ ต่อไปซื้ออะไรคะที่จริงก็อยากได้ potion ด้วยนะนะ มีเวทฟื้นฟูอยู่นี่คะ แต่เลเวลยังต่ำอยู่นี่ เต็มที่ก็แค่ใช้แก้ขัดและ ถ้าเพิ่มเลเวลล่ะคะ ก็เคยคิดอยู่เหมือนกันนะ อาจารย์คุยกับฟรันเช่นนั้น พอยพัฒนาตัวเองเหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด แต้ม จะเพิ่ม skill หนึ่งเลเวลต้องใช้ สอง แต้ม ถึงจะเลเวลแค่หนึ่งก็เพิ่มให้เป็น สิบ ได้ อันที่จริงก็เพิ่มได้นะ แต่ใช้แต้มจนหมดมันไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อาจารย์จึงบอกกับฟรันไปว่ายังมีตั้งหลาย skill ที่อยากเพิ่มเลเวลนะฟรันจึงกล่าวถามว่าอะไรล่ะคะ ยกตัวอย่างก็วิชาดาบนั่นแหละ หลังจากการทดสอบในสมาคมนักผจญภัย guild master เคยบอกว่าถ้า Dragon Fang เป็นวิชาดาบระดับกลาง วิชาดาบเลเวลเจ็ดเป็นระดับกลางงั้นเหรอ หมายความว่าทั้งวิชาดาบทั้งเวทมนต์ถ้าเลเวลสิบแล้วก็จะยังมีอะไรเพิ่มมาอีกสินะ ค่ะข้าก็คิดเหมือนกัน ฟรันบอกเช่นนั้น อาจารย์จึงกล่าวว่าใช่ไหมล่ะเลเวลสูงสุดของวิชาดาบก็ต้องอาศัยเลเวลของทักษะดาบ การใช้วิชาดาบเลเวลตัน ทักษะดาบก็ต้องเลเวลตันด้วย เพราะงั้นถ้าใช้แต้มไม่บันยะบันยังถือว่าพลาดมาก skill ช่วยเหลือต่อไปก็คือสร้างร่างแยก เท่าที่ผ่านมาคือเป็น skill ที่ไม่ได้เรื่องเลย แต่ถ้าเพิ่มเลเวลให้จะเป็นยังไงนะ จะเอามาใช้สู้ได้เหมือนด็อปเพลสเน็กไหม และเวลาไปทำโน่นนี่นั่นและซื้อของก็ให้ร่างแยกของอาจารย์เป็นคนคุ้มครองคอยดูแลน่าจะช่วยลดปัญหายุ่งยากได้เยอะอยู่เวลาไปพักแรมก็ไม่น่าจะลำบากขนาดนี้ด้วยแล้วก็มีคืนชีพในพริบตากับสถานะผิดปกติทนการโจมตีกายภาพอีกเป็น skill ที่ช่วยทำให้ตายยากเลยละถึงจะดูธรรมดาแต่เวลาตกที่นั่งลำบากก็พึ่งพาได้กว่า skill ไหนๆเลยนะแถมทั้งสามยังเป็น skill ระดับสูงที่เงื่อนไขการได้มายุ่งยากด้วยสำหรับฟรันที่ยังเลเวลน้อยอยู่จะให้ปราบสัตว์ปีศาจระดับกลางได้ในดาบเดียวก็ไม่ดีรอบคอบเอาไว้จนกว่าจะเลเวลสูงดีกว่าเยอะจนเป็นจุดบอดเลยค่ะฟรันกล่าวขึ้นเช่นนั้นอาจารย์จึงบอกว่าพวก skill คืนชีพในพริบตาเพิ่มเอาไว้ยังไงก็คงไม่ขาดทุนล็อกและถ้ามีเวทฟื้นฟูก็เอาไว้ใช้ด้วยกันได้อีกพอคิดได้แบบนี้ก็รู้สึกว่า skill คืนชีพในพริบตาน่าจะดีแต่เวทฟื้นฟูดีตรงที่เอาไปใช้ให้คนอื่นได้ด้วยแทนที่จะเพิ่มอะไรครึ่งๆกลางๆสู้เน้นไป skill เดียวเลยดีกว่าก็นะมีแต่ skill ดีๆทั้งนั้นเลยนี่หลังจากกลับโรงแรมแล้วปรึกษากันพวกอาจารย์ก็เลือกเพิ่มเลเวล skill เวทฟื้นฟูเพราะถ้าแก้สถานะผิดปกติได้อะไรอะไรก็สะดวกขึ้นและถึงแม้ฟรันจะบาดเจ็บอาจารย์ก็รักษาให้ได้และจากการตัดสินใจทำให้มี skill เวทรักษาเลเวลหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเป็นเวทขั้นสูงของเวทฟื้นฟูเมื่อเวทไฟที่มีเวทเพลิงเป็นขั้นสูง skill ที่เรียนได้จากเวทรักษาหนึ่งคือ Regene Heal กับ Greater Heal Regene Heal เป็นท่ารักษาอาการบาดเจ็บต่อเนื่องเอาไว้ใช้คู่กับ heal ปกติได้ส่วน Greater Heal คือท่า heal ที่แรงขึ้นถ้าอวัยวะเสียหายเล็กน้อยก็สามารถรักษาได้ skill ไหนก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยแฮะพร้อมกับได้ฉายาจอมเวทฟื้นฟูด้วยน่าจะเหมือนกับฉายาจอมเวทไฟละมั้งทีนี้ก็รักษาได้ทุกอย่างแล้วนะค่ะงั้นพรุ่งนี้เอาไงดีไปลองหางานที่สมาคมนักผจญภัยไหมหรือจะอยู่สบายๆสักพักหนึ่งดีเพราะเงินก็ยังเหลือไปหางานค่ะเอางั้นเหรอต้องออกจากเมืองนะไม่เป็นไรค่ะงั้นพรุ่งนี้ไปที่สมาคมกันค่ะตื่นเต้นกับงานนักผจญภัยจังเออต้องเพิ่มเลเวลให้ฟรันสักระยะเลยละหลังจากนั้นล่ะคะฟรันอยากจะทำอะไรล่ะจะทำอะไรก็ได้แล้วนี่ทำอะไรก็ได้ใช่มีเรื่องที่อยากทำไหมล่ะอืม <laughs> ค่อยๆคิดไปก็ได้นะมีเวลาเหลือเฟือค่ะอาจารย์ค่อยว่ากันฟรันกับอาจารย์คุยกันเช่นนั้นแล้วก็จบตอนที่แปดของนิยายเรื่องซวยเหลือหลายเกิดใหม่กลายเป็นดาบเล่มที่หนึ่งหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย